อันยังกับท่านผู้ชมกันด้วยนะวันนี้มาอยู่กับผม MJ Crazy นะฮะ วันนี้ผมจะมาทำการ มารีวิว map แล้วก็มาสอนวิธีการเล่นแบบนี้ก็วิธีการเล่นก็นั่นแหละฮะ คือเราจะต้องหาสมบัติรู้สึกว่าเขาน่าจะยังไม่ add การเก็บขยะมานะมั้ง What is this? โอ้ shit, here we go again. ปากกัว นั่นคือไม่ใช่นะผมแหลกนิดหน่อย ฮึบ โอ้ shit เดี๋ยวผมจะอธิบาย ภายหลังแล้วกันว่า หลังจากได้สมบัติแล้วเอาไงกับสมบัติต่อ นี่ลาวผมสับแต่ต้องปากกลัวเล็กน้อย เสียงผมอาจจะดูแปลกๆนะเพราะว่าเพิ่งตื่นด้วยแหละ ก็ ผมก็ลองเล่นเอาจริงๆนะแบบนี้ผมเข้ามาเล่นๆผมก็ยังแบบ งงๆอยู่เลย ตอนแรกผมก็ เดี๋ยวตอนแรกผมก็ ไม่รู้ไงว่าเขาให้หาที่ เกาะน้ำแข็งอะแล้วผมเดินรอบเกาะเกิดเกาะที่ผมเกิดอะนั่นแหละ มันจะดูแบบ แปลกๆนิดนึง เดี๋ยวนะ ดอกปิงเท่าไหร่เนี่ย200เอ๊ะมันไม่วาร์ปกลับให้เราเหรอ อ๋อ เมื่อกี้น่าจะแหลกมั้ง แบบเขาดีครับผมแบบเขาดี มาเราจะลองไปที่เกาะอื่นบ้าง แต่ว่าก็นั่นแหละนะอยู่ในช่วง เบต้านี้ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของแบบเขาก็น่าจะแอด เข้ามาแหละแต่ตอนนี้ขอ ไป นี่ก่อนเอ๊ะอะไรอ่ะ What is that ใช่ มันมีของให้เราเก็บด้วยนะเหมือนจะเป็น Easter egg มั้ง ดูจากรูปร่างก็น่าจะ นั่นแหละนะคะ คลิปนี้อาจจะสั้น เอ๊ะยาวนี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูก่อน น่าจะได้เท่าไหร่ได้มาทีละ300เหรอ ตอนแรกผมมีอยู่700นี่ทีนี้ได้มาอ่ะ แป๊บนึงนะ อะไรอะสมบัติเกาะเวลา สมบัติเกาะหิมะ เมื่อกี้700 อ๋อ มันจะมีการบอกราคาว่าเกาะไหนมันดีเกาะ ไหนราคาดีอ๋อ ไปที่เกาะลาวากันต่อไป โอ้ยแหลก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 โอ้ ผมต้องหันออกเกาะเพราะว่าอุ๊ย ตกใจหมดโธ่ อ๋อนี่ไงเกาะลาวาอยู่ตรงนี้อ๋อคิดว่าน่าจะอยู่ข้างๆเกาะ เดี๋ยวอ่านแชทนิดนึง อ๋อมันจะไม่มีอะไรอ๋อนี่ไงเกาะลาวา น่าจะมีปลากลัวให้เล่นแน่เลย เรากันบายอ้อมเกาะซะนะ ใช่ว่าน่าจะอยู่ทางฝั่ง ซ้ายเหรอ หรือฝั่งขวาของจุดเกิด ก็อยู่ข้างหลังเราเลยนี่นา เกาะลาวาโอ้โห โอ้โอ้ my fucking god bitch โอ้โหเกาะลาวาเจ็ดโด น่าจะตายถ้าโดนเนี่ย อะไรตรงนั้น แล้ว มันจะเหมือนกับ เป็นเกาะมันจะเหมือนเกาะน้ำแข็งไหมที่เป็นมีทางเข้าอันนั้นอะไรป้ายอะไรอ่ะ What's this อ๋อนี่ไงทางเข้าอยู่นี่ <gasps> Oh my god โอเคเราจะไม่ยุ่ง เข้าได้ไหมโอเคเข้าได้ไหนมาดูออปปี้ ว้า จะอลังการไปไหน ด้วย รู้สึกกระตุกเป็นช่วงๆก็ขอไป เพราะแบบนี้เขาใหญ่จริงขอผมไม่อาจจะไว้ โอ้ยเหี้ยตรงนี้ จริงผมกดวิ่งจะกระโดดข้ามไปถึงนั่นก็ได้นะสัตว์เลยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นต้องใจเย็น โอ้โหอันนี้แม่งเดินเลยเหรออุ้ยอันนี้ห้ามโดนอันนี้รู้เลย กระโดดไม่ขึ้นอีกแหลกเกิน โอ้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  อ๋องั้นก่อนลาวามันอยู่ตรงนู้น อ๋อไม่ใช่ นี่เก็บได้อันเดียวไอ้เย่แล้วใครมาทิ้งอีกอันหนึ่งอะ drop ไม่ได้ เย่ เราจะเก็บตัวนี้ไว้ใครกลับเอาไปขาย เอาไปขาย ใส่ก็เอาไปขาย รู้สึกว่าเหมือนจะมี something ฮะ อ๋อ นี่ไงมันมีป้ายอยู่แบบอยู่ในโทรศัพท์ อ๋อ โดเดียงไม่ใช่ละ ผมว่าถ้าลองขาย ก่อนล็อกเขาก็บอกใช่ไหมว่าเป็น150งั้นลองให้ดูจาก900ใช่150จริงด้วย งั้นแสดงว่าเกาะหิมะน่าจะดีที่สุด แล้วก็ต้องมานั่งปากกลัวอีก เดี๋ยวนะ เก้าอี้ อ๋อ รับบรรยากาศงั้นก็ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมาลองฟาร์มแบบนี้หลังไมค์เอาแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับ แดกแบบ อร่อย โอ้ ไอศครีมมะพร้าว พูดถึงไอศครีมเราต้องนึกถึงลาดพร้าว
Bruh.